อ่ะ เราก็มาถึงแล้วนะจุดที่เราจะกางเต็นท์กันนะ
อ้าวแล้วทำไมไม่รีบกางอ่ะ
ดูบรรยากาศไปซะก่อนเผื่อแถวนี้มีสัตว์ป่าเราต้องพึงระวังถึงสัตว์ป่าที่จะมาทำร้ายเราด้วย ถ้าเรากางตรงนี้เราก็แย่นะสิเธอ เฮ้ย เคที่หยุด นี่เธอดึงใบไม้เล่นอย่างนั้นเหรอ
เสือ
เฮ้ยเต่าน้อย
น่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักเหรอนี่
อ้าวแล้วเธอไปทำเต่าทำไมอ่ะ
ฉันจะฟ้องแม่
โหยนี่มันก็ไกลแล้วนะจะเดินไปถึงไหนเนี่ย
เฮ้ยนั่นไงเคที่ถึงแล้วที่เราจะกางเต็นท์กันไปเร็วไป
5 ข้อห้ามเวลาเข้าป่า ห้ามเยี่ยวในป่า
เราก็มาถึงแล้วนะจุดที่เราจะกางเต็นท์กันนะ
อ้าวแล้วทำไมไม่รีบกางอ่ะ
ดูบรรยากาศไปซะก่อนเผื่อแถวนี้มีสัตว์ป่าเราต้องพึงระวังถึงสัตว์ป่าที่จะมาทำร้ายเราด้วย ถ้าเรากางตรงนี้เราก็แย่นะสิเธอเดี๋ยวฉันขอไปนี่ก่อนแป๊บหนึ่งนะฝากเต็นท์หน่อย ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
ห้ามเด็ดใบไม้เล่น บรรยากาศดีจังเลยเนาะ
ใช่
เฮ้ยนี่มันต้นอะไรอ่ะใบไม้สวยจังเลยอ่ะเธอ
เฮ้ย เคที่หยุด นี่เธอดึงใบไม้เล่นอย่างนั้นเหรอ เคที่หยุด นี่เธอดึงใบไม้เล่นอย่างนั้นเหรอฉันเล่นด้วย
เสือ ห้ามหลับในที่มืด โยทินมานอนอะไรตรงนี้ทำไมไม่รีบกางเต็นท์แล้วก่อกองไฟล่ะ
ไม่เป็นอะไรหรอก
เดี๋ยวพวกสัตว์ป่ามันก็มาทำร้ายพวกเราหรอก
มืดนิดเดียวเอง เดี๋ยวรอให้ฉันตื่นก่อนแล้วฉันค่อยกางนะ เอา เคที่ไปไหนแล้วล่ะ
อย่ารังแกสัตว์ป่า เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเต่าน้อย
น่ารักจังเลยอ่ะ
<laughs> น่ารักเลยนี่
อ้าวแล้วเธอไปทำเต่าทำไมอ่ะ
ฉันจะฟ้องแม่
ฉันอยากรังแกมันนะสิ <laughs> เธอบอกว่ามันน่ารักนี่
อย่านะ
<laughs> นี่ไอเต่าน้อยฉันจะรังแกแก เฮ้ย
เฮ้ยเธอเต่ายักษ์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้า เต่ายักษ์
อย่าเรียกคนกลับบ้าน กางเต็นท์วันนี้สนุกจังเลย
ใช่งั้นก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว งั้นพวกเรากลับ
เฮ้ยทำไมพูดอย่างนั้นล่ะต้องเจาะจงชื่อฉันคนเดียวสิไปพูดแบบนั้นได้ยังไงอ่ะ
เอาบอกว่าพวกเรากลับแล้วมันจะเป็นอะไรอะเคที่
ก็จะมีสิ่งอื่นตามกลับบ้านไปด้วยอะสิ
อะไรจะตามกลับบ้าน ถ้าไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย เฮ้ย อ่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับผมที่จะไปเที่ยวในป่านะครับก็ควรไปกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยก็แล้วกันนะครับผมและอย่าไปทำพฤติกรรมไม่ดีแบบพวกเรานะครับ
ค่ะก็จบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย